ยินดีต้อนรับครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อสี่จักรพรรดินะครับเราก็มาเริ่มคนแรกกันเลยครับ คนแรกที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นไคโดแห่งร้อยอสูรนะครับ เราเพราะว่าไคโดเนี่ยเป็น บอสตัวหลักของภาควาโนะครับแล้วก็จะมาพูดคุยถึง พลังของไคโดแล้วก็ค่าหัวของไคโดครับค่าหัวของไคโดมีประมาณ สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับ สี่พันหกร้อย ล้านเองหกร้อยสิบเอ็ด ล้านแล้วก็เป็นฐานก็แล้วก็มีฐานทัพอยู่ ในโอเนกาในวาโนะนะครับ อยู่ในเกาะโอเนงาชิมะนะครับ แล้วก็มีอายุประมาณห้าสิบเก้าปีฉายาของเขาก็ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ เป็น ผู้ค้าขายกับโดฟามิงโกครับกับโจ๊กเกอร์ครับอยู่ในโลกใต้ดินนั่นเองเขาไปซื้อผลสมายผลปีศาจเทียมมาให้ ลูกน้องเขากินนะครับเป็น กองทัพร้อยอสูรนั่นเองนะครับแต่ว่าโดนลูฟี่ ไปจัดการกับโดนลูฟี่กับรอไปจัดการ เอส เอ ดี ซะก่อนไปจัดการโรงงานที่ผลิตผลสมายซะก่อนครับ ก็เลยทำให้ไคโดเนี่ยหมายหัวพวกลอกับพวกลูฟี่ไว้ครับแล้วก็ เมื่อลูฟี่มาถึงที่วาโนะเองก็ได้ เผชิญกับไคโด จริงๆครับบอกว่าความสามารถกันนี่มันแตกต่างอย่างกับฟ้ากับเหวครับแต่ว่าลูฟี่ได้ไปฝึกฝนไปอะไรมานะครับ แล้วก็ มาพูดคุยกับเรื่องของไคโดต่อครับวันนี้แล้วก็จะมา พูดถึงวีรกรรมของเขานะครับวีรกรรมของไคโดนี่ก็คือ แพ้สู้เขาต่อสู้เนี่ยเขาแพ้ไปเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็ถูกจับไปสิบแปดครั้ง แล้วก็ มีการเปิดเผยออกมาว่าเวลาเขาถูกจับในสิบแปดครั้งเขา ไปมอบตัวเองครับเขาไม่ได้ถูกจับนะเขาเขามอบตัวไปแล้วเขาไปกินข้าวนะครับไปกินข้าวอยู่ที่กองทัพเรือนะครับดูอยู่บนเรือ จนอยู่บนเรือกันของกองทัพเรือนะแล้วก็อิ่มแล้วก็หนีออกไปนะครับแล้วมี ประมาณครั้งหนึ่งที่เขาถูกจับไปจริงๆถูกจับถูกจับไปทดลองนะครับ โดย ด็อกเตอร์เวก้าพังครับว่า จะทำการก๊อปปี้พลังของไคโดครับพลังของไคโดเป็นพลัง ผล สายโซออนครับเป็นผลปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับโมเดลมังกรนะครับ ชื่อของ ผลปีศาจของไคโดผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่า ถ้าให้แปลจริงๆก็ให้แปลเป็นไทยเรื่องก็จะก็จะแปลว่าผลปลาคาร์ฟนะแล้วก็ โมเดลเป็นมังกรนะครับ เราก็จะได้เห็นว่า ฉายาของเขาเนี่ยเป็นฉายาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วว่า เวลาเขาแปลงเป็นมังกรเนี่ยมันมันไม่ใช่คนนะครับ แล้วก็ พอเนี่ยพอว่าเขาถูกจับไปเวลาเขาถูกจับไปนะเขาถูกทรมานถูกทดลอง มีครั้งหนึ่งที่เขาถูก กองทัพเรือทดลองจริงๆจังๆแล้วก็ได้ผลปีศาจอยู่ที่ เกาะเวก้าพังนะครับอยู่ที่เกาะพังฮัสซานครับ โดยถูกจับไปทดลองอยู่ที่เกาะพังฮัสซานแล้วก็ได้เวก้าพังก็ได้ทดทดลอง ก๊อปปี้ผลปีศาจของไคโดออกมาครับเป็นผลสีชมพูครับเป็นมังกรสีชมพูที่โมโมะได้กินไปนะครับเป็นผล ปลาคาร์ฟนะครับโมเดลมังกรเป็นผลปีศาจเทียมนะครับที่ บ่งบอกได้เลยว่ามันมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับภายนอกเนี่ยเหมือนผลเหมือนผลปีศาจจริงๆเลยนะครับแต่ว่า มันมันแต่ว่าด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยทำไม่สมบูรณ์แบบนะหรือหรือมันจะสมบูรณ์แบบเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า โมโมะได้กินเข้าไปแล้วครับผลปีศาจเทียมที่ด็อกเตอร์เวก้าพังได้สร้างขึ้นมาแล้วก็โมโมะก็กลายเป็นมังกรครับมังกรตัวสีชมพูนะครับ เหมือนกับว่าจะ ถูกสร้างมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าโมโมะนี่ก็ได้แปลงร่างอยู่ใน ภาควาโนะอยู่นะครับ แล้วก็ถูกทรมานแล้วก็เขาโดนเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยประหารไปสี่สิบครั้งครับ เหมือนกับว่าเขา เบื่ออะไรเขาเลยไปให้กองทัพเรือจับไป ประหารนะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาเก่งมากเขาเหนียวมากครับเพราะว่าเขาใช้ฮาคินี่เคลือบทั้งตัวนะเวลา พวกสี่จักรพรรดินะเขาใช้ฮาคิเกาะเนี่ยเคลือบตัวอยู่ค่อนข้างที่จะตลอดเวลาครับหนังอะไรเนี่ยผิวหนังเขาเนี่ยแข็งมากนะครับ โดนอะไรแทงไปนี่ก็ไม่ตายสักทีนะครับเพราะว่าการที่ไคโดเนี่ย ใช้ฮาคิเกาะได้สมบูรณ์แบบแล้วเขาก็ยังมีฮาคิราชันเนี่ยถ้าเขาใช้ป้องกันตัวหรือใช้คุมตัวเนี่ย ผมว่าไม่มีอะไรสามารถ สับเขาได้นะเพราะว่าคนในกองทัพเรือเนี่ย คนที่มีฮาคิราชันในกองทัพเรือเนี่ยแทบไม่มีนะครับ หรือว่ามีนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการที่จะจัดการไคโดได้เนี่ยต้องมีฮาคิเกาะนะครับต้องมีฮาคิเกาะที่ ดีที่ เยอะๆนะที่แข็งๆนะแล้วก็มีฮาคิราชันผสมเข้าไปด้วยแล้วก็ อาจจะฟัน ให้เกิดแผลได้ครับแต่แผลคงจะไม่ใหญ่มากนะครับ มันเป็นแผลลึกเหมือนกับที่โอโอเด้งทำกับ ไคโดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ ในภาควาโนะเนี่ยก็มีคนทำบาดแผลให้กับไคโดในเพิ่มอยู่นะเพราะว่าต่างคนต่างไปฝึกตัวมาแล้วก็ได้พลังมาแล้วก็มาพูดเรื่องถึงเรื่องราวไคโดต่อครับเขาโดนประหารไปสี่สิบที สี่สิบครั้งครับไม่ตายครับแล้วก็พังคุกพังเรือคุกเนี่ย พังเรือนะครับพังเรือคุกเก้าลำแล้วก็ไม่มีใคร ฆ่าเขาได้ครับในเรื่องที่เขาเปิดตัวมาแต่ว่า ถ้าใครได้สู้ตัวตัวกันกับเขาเนี่ยไคโดชนะแน่นอนครับใช่ครับไคโดชนะแน่นอนแต่ว่าชนะได้กี่ครั้งนะครับ ก็โดนลูฟี่ตบอยู่ดีครับว่าพลังของลูฟี่นี่มันเกินไปจริงครับมัน มันสุดยอดเกินไปครับมันไม่ใช่คนครับลูลูฟี่พลังของลูฟี่นี่ไม่ไม่ใช่คนนะครับเป็นพลังที่ อยู่นอกเหนือการคาดเดาของคนที่ติดตามเป็นอย่างมากครับแล้วก็ เขาเป็นอดีตทหารของอาณาจักรวอดก้าครับแต่เก่งเกินอายุครับ อายุสิบสามปีนี่ก็ถูกประเทศขายให้ ขายให้กับองค์กรองค์กรหนึ่งครับแล้วก็ แต่นี้แต่ก็ ไคโดก็หนีมาได้ครับถูก อาณาจักรวอดก้าขายนะครับแล้วก็หนีออกมา เกาะโจรสลัดอายุประมาณสิบห้าปีครับก็ได้ เหมือนกับกลุ่มล็อกเนี่ยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามก็เลยไป หาไคโดแล้วเอาไคโดมาเป็นพวกนะครับ แล้วก็เมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ย เขาได้ ติดหนี้ครับติดหนี้จากบิ๊กมัมแต่โดน ถูกจับทดลองนะครับที่ผมพูดที่ผมพูดไปในช่วงต้นครับที่เขาถูกจับทดลองไปก๊อปปี้ครับก๊อปปี้พลังไปวิจัยครับว่า จะกองทัพเรือเนี่ยอยากได้พลังประมาณนี้ว่าจะทำให้ จะก๊อปปี้พลังแข็งๆพลังเหนียวๆมานะครับ แล้วก็ได้ไปเจอกับคิงใน ในพังฮาศาสตร์ด้วยนะครับไปเจอกับคิงแล้วก็ช่วยคิงหนีออกมาได้นะครับ แล้วก็ พอมาที่วาโนะเนี่ยก็ได้ ร่วมมือกับโอโรจินะแล้วก็คุมครอบคุมวาโนะนะครับเหมือนกับชักใย ชักใยโอโรโอโรจินะครับให้ เหมือนกับว่า โอโรจิเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพาไคโดมาเหมือนกับเป็น คนร่วมมือไคโดเป็นเป็น partner อะไรประมาณนี้แต่ว่าในสายตาไคโดเนี่ยโอโอโรจิเป็นแค่เบี้ยเท่านั้นนะครับ เพื่อจะให้ไคโดเนี่ยคุมวาโนะง่ายๆกัน แล้วก็ แล้วก็วีรกรรมของไคโดเนี่ยก็จะเป็นการบุกไปโจมตี หนวดขาวนะครับตอนสงครามมารินฟอร์ดนั้นเราเรียกว่าหนวดขาวกำลังดำดำเนินทัพมาที่จะเพื่อจะไปช่วยเอสนะครับแล้วก็ โดนกองทัพร้อยอสูรเนี่ยไปไป ขวางไว้ไปต่อสู้นะครับเพื่อที่จะ ชิงความได้เปรียบจากหนวดขาวนั่นเองนะแต่แต่ว่ามีแชงมาขวางนะครับแชงมาขวางไคโดไว้นะไคโดก็เลย ไม่สู้กับหนวดขาวนะครับแล้วก็ ต่อมาครับ ในภาค ช่วงๆจะก่อน ในภาคย้อนความหลังของคินแอมอนนะก็จะมี ไคโดเนี่ยต้องการนำนำตัวของนำไปตามล่านะครับตระกูลโคซึกินะครับที่ได้ข้ามเวลามาประมาณยี่สิบปีนะครับคนที่รู้ก็คือ เหมือนจะเป็นโอโอโรจินะครับเพราะว่าคนที่ส่งข้ามมาอนาคตยี่สิบปีเนี่ยมี spy ของโอโรจิมาด้วยครับ และตอนประมาณยี่สิบปีโอโรจิก็ได้ เหมือนกับได้กระดาษส่งข่าวลับมาจาก สายลับของ โอโรจินะครับที่ที่ส่งไปแฝงตัวให้อยู่กับตระกูลโคซึกินะครับ แล้วก็พวกเขาก็ได้หนีมา อยู่ที่เดดโรซาคือเดดโรซาก็โดนพวก โดฟามิงโกไล่จับอีกทีนะครับ แล้วเหมือนกับ แล้วก็เหมือนกับเอ่อ spy คนนั้นก็ถูกจับตัวไปเช่นกันนะครับถูก พวกโดฟามิงโกจับตัวไปแต่ว่ามันมันเป็นแค่ อะไรล่ะมันมันเป็นแค่ เป็นการจับตัวแล้วก็ไปบอกว่า spy คนเนี้ยเป็นพวกของไคโดอะไรประมาณนี้ก็เลยจะ จับเพื่อจะให้ให้มันเนียนนั่น นั่นนั่นเองนะเพื่อให้มันเนียนนะครับ แล้วก็ มาพอมาศึกที่วาโน่เนี่ยก็สู้กับลูฟี่อย่างสนุกสนานครับถ้าใครอยากรู้ว่า วาโน่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้ไปติดตามเองในมังงะนะครับก็อนิเมะก็คาดว่าจะถึงแล้วนะตอนตอนนี้นะ แล้วก็ไคโดนะเขามีลูก นะครับเขามีลูกสาวนะครับชื่อชื่อว่ายามาโตะนะครับเป็น คนที่ได้รับพลังของ ผล หมาป่านะครับหมาป่าผู้พิทักษ์อะไรสักอย่างนึงนะครับแล้วก็ ไคโดนะก็เหมือนกับจะกำลังจะโดนกำลังจะเสียตำแหน่งนะครับสี่จักรพรรดิ ให้กับลูฟี่กับพวกลอกับพวกคิดนะครับ ตอนนี้นี่ ไคโดนี่ถึงคราวลำบากนะครับว่าเจอลูฟี่ที่เปิด ulti พลังมาเยอะนะครับแล้วก็กลุ่มลูกน้องของไคโดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มดารานำนะครับเป็นกลุ่ม ที่เรียกว่า เป็นอะไรล่ะเป็นภัยพิบัตินะครับมีแจ็คมีคิง มีเอ่อคนหนึ่งที่เออควีนนะครับแจ็คควีนแจ็คคิงควีนนะครับ สามคนนี้นี่ใครโหดที่สุดคนที่โหดที่สุดคือคิงนะครับนอกนั้นไม่เรื่องนะครับ นอกนั้นนี่คือไม่เรื่องเลยแจ็คนี่ก็เหมือนแค่อึดเฉยๆแล้วก็ควีนเนี่ยเป็นแค่ นักวิทยาศาสตร์เฉยๆนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่เอาอะไรนะ มีผลปีศาจก็จริงแต่ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เอาประดิษฐ์อะไรในตัวตัวเองเป็นไซบอร์กนะครับควีนเนี่ย แต่ก็พลังการต่อสู้นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยบื้อหวาเท่าไหร่นะโดนซันจิเตะเลี่ยเตะยับครับ แล้วก็ คนหนึงเป็นแจ็คแจ็คนี่แค่อึดเฉยๆครับว่าพลังมันเป็นพลัง ช้างแมมมอธแล้วก็แจ็คเป็นมนุษย์เงือกด้วยนะครับแล้วก็คนที่เก่งสุดก็คือคิงนะครับถ้าไม่โดนตัดบทไปซะก่อนนะครับ ตอนคิงสู้กับโซโลเนี่ยผมว่าจะสู้ได้นานกว่านี้นะ โอ้แต่ว่า เหมือนกับอาจารย์โอดาเขารีบนะครับเขารีบดำเนินเนื้อเรื่องเพราะว่าถ้าให้เนื้อเรื่องนี้มัน ดำเนินยาวๆไปเนี่ยกลัวมันจะไม่เสร็จนะครับกลัวมันจะไม่จบนะครับภาควาโนะนะครับ แล้วก็ขอขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับประวัติของไคโดแล้วก็พลังของไคโดนะครับ ที่เปิดเผยมาก็ ถ้าใครอยากดูแบบเจาะลึกก็ไปสามารถติดตามเอาเองในมังงะนะครับผมก็ไม่ได้อยากพูดอะไรมากเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ ข้อมูลเนื้อหาก็ไม่ได้แน่นอะไรนะครับเป็นการพูดคุยแบบ เป็นการพูดคุยแบบเฉยๆครับเป็นการมาพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะนะครับเป็นการฟังแบบ เป็นความบันเทิงหรือเป็นความบันเทิงเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบในเพียงเท่านี้ครับ